วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปยังวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ในการนี้ได้ประทานทุน สมเด็จเจ้าฟ้าปีที่ สิบสาม จำนวน สิบหก ทุน แก่นักเรียนที่มีความประพฤติดี และผลการเรียนดีเลิศ จากโรงเรียนเครือข่ายในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร สำหรับทุนสมเด็จเจ้าฟ้าเป็นทุนการศึกษาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์จัดทำขึ้น ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ที่ทรงรับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ไว้ในพระอุปถัมภ์เพื่อสืบสานพระปณิธานที่ทรงมุ่งมั่นในการประกอบพระกรณียกิจด้านการศึกษาของชาติมาโดยตลอด อาทิทรงรับสถาบันการศึกษาหลายแห่งไว้ในพระอุปถัมภ์ พระราชทานทุนการศึกษา พระราชทานทุนสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษา สร้างอาคารเรียน หอประชุม และห้องสมุด ต่อจากนั้นทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้ สี่บ้าน Lifelong Learning Center ซึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์จัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เนื่องในโอกาสครบร้อยปีวันคล้ายวันประสูติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดสร้างภายใต้แนวคิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อทุกคน เป็นพื้นที่การเรียนรู้ด้วยห้องเรียนทันสมัย ใช้เทคโนโลยีและสื่อมัลติมีเดียในการสอน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกช่วงวัย ตั้งแต่เด็กเล็ก วัยเรียน วัยทำงาน ไปจนถึงผู้สูงอายุ เข้าไปเรียนรู้ผ่านหลักสูตรต่างๆ สามารถพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตได้อย่างรอบด้าน อาทิหลักสูตรพัฒนาทักษะสำหรับเด็กเล็กและวัยรุ่น กลุ่มภาษา กีฬา ดนตรี ศิลปะ นวัตกรรม และ Real Life Education หลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มทักษะในการทำงาน Upskill Reskill สำหรับนักศึกษาและคนทำงาน และหลักสูตรพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ผู้สูงวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข